นี้ใส่นะ
โชว์กันวันโชว์
เสื้อปตทระยองนะครับส่งเข้ามาครับ
ครับ
4221565 นะครับ SMS วันนี้เยอะเลย
ครับ
เรื่องของทีมอุดรธานีเนี่ยหลายท่านก็ SMS มาบอกว่านักฟุตบอลเนี่ยกำลังแย่ทีมเนี่ยไม่จ่ายเงินเดือนตั้งแต่มา3 เดือนแล้ว
อุดรธานี FC ยักษ์แสก
ใช่แล้ว
ผลงานปีนี้แย่มาก
นะครับเขาบอกผู้บริหารเนี่ยโอ้โหแย่มากพิจารณาตัวเองได้แล้วสงสารคนอุดรเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะไปสืบข้อมูลมาให้ละกันเราตอนนี้เราข้อมูลไม่เยอะเราวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้
ไม่ดีเลย ครับ แต่เราฝากไว้หน่อยก็คือหมายถึงว่าไม่ใช่แต่อุดรทีมเดียว
ครับ
ทีมอื่นเหมือนกันในลีกภูมิภาคหรือจะลีกใดๆก็ตามนะ
อืม
ถ้ามันรู้ว่าตัวเองไม่มีปัญญาทำทีมเนี่ยผมคือแฟนบอลในจังหวัดเขานอกจากว่าเขาอาจจะไม่ได้คาดหวังให้ว่าทีมมันจะต้องไปเลอเลิศอะไร
อืม ครับ
นะแค่มีทีมฟุตบอลเขาก็ภูมิใจละแต่ถ้าเกิดว่าคุณเข้ามายึดครองเข้ามาทำแล้วหวงสมบัติของตัวเองโดยที่ไม่มีปัญญาแม้กระทั่งการจ่ายเงินค่าจ้างนักฟุตบอลซึ่งเรียกว่าเป็นอาชีพแล้วเนี่ย
อืม ครับ
คุณไม่อายเขาเหรอฮะ คุณไม่อายชื่อเสียงวงตระกูลคุณจะมาทิ้งไว้ตรงนี้เพราะว่าไอ้เรื่องแบบนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่
นะฮะ
ทำไม่ได้ก็ออกไปเปลี่ยนแปลงนะ
ทำไม่ได้ต้องเปลี่ยนคนไปเวลาเมื่อไหร่คุณพร้อมก็กลับมาใหม่ก็แค่นั้น
ครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึง